ผู้หญิงรุกก่อน ผู้ชายคิดยังไง เป็นอีกหนึ่งคำถามที่เข้ามาเยอะแยะมากมาย แล้วก็ผู้หญิงส่วนมากก็จะแบบ เอ้ยถ้าเกิดว่าเราขอเบอร์เขาเราจะดูง่ายไหมคะนะคะถ้าเกิดเราไปบอกให้เพื่อนไปบอกว่าเราสนใจเขาเราจะดูง่ายไหมคะนะฮะหรือว่าเรายิ้มให้เขาเราจะดูง่ายไหมคะ คำว่าง่ายหรือไม่ง่ายของผู้ชายดูจากอะไรรู้ไหมครับดูจากว่าเขาน่ะนอนกับคุณเร็วแค่ไหนไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับการที่ว่าใครขอเบอร์ใครก่อนไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับการที่ว่าใครจะยิ้มให้ใครก่อนหรือแม้กระทั่งไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับการที่ว่าใครจะเดินเข้ามาคุยหรือว่าแนะนำตัวกับใครก่อนนะครับดังนั้นนะสิ่งที่ผู้หญิงควรจะทำนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยคุณต้องเข้าใจไว้ก่อนนะผู้ชายดีๆจีบผู้หญิงไม่เป็น นะฮะ ผู้ชายที่กล้าจะเดินเข้ามานั่งดักคุณตามหน้าห้องน้ำในผับก็แนะนำตัวแบบนั้นแบบนี้แล้วก็พร้อมจะ กระชากมือคุณมาขอเบอร์โทรศัพท์พวกนี้เจ้าชู้ทั้งนั้นเสือและสิ่งที่ผู้หญิงมักจะเจอก็คือวันๆทำอะไรผู้หญิงนั่งรอเมื่อไหร่จะมีใครมาจีบฉันสักทีนะครับและแน่นอนคนที่กล้าเข้ามาจีบคุณก็ต้องเป็นพวกเสือทั้งนั้นเพราะฝึกมาเยอะไอ้ผู้ชายดีๆมันไปต่อคิวหลังเสืออีกทีหนึ่งก็ไปยืนมองดังนั้นถ้าคุณอยากได้อะไรดีๆในชีวิตนี้นะครับคุณสามารถเดินเข้าไปหาสิ่งนั้นได้ คุณสามารถเดินเข้าไปถามผู้ชายก่อนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับในสถานการณ์นั้นๆคุณแม้กระทั่งสามารถเอาเพื่อนเข้าไปถามเลยก็ยังได้ว่ามี คนสนใจอยู่อะไรแบบนี้นะครับพอจะขอ Facebook หรือขออะไรได้ไหมมันก็แล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละในพื้นที่หรือแต่ละในอีเวนต์ด้วยนะครับณวันนั้นพยายามจะหาอะไรที่เป็นสิ่งรอบข้างใกล้ๆตัวมาโยงเข้าเรื่องการพูดคุยก่อนในการพยายามจะเข้าไปถามหรืออะไรเขาสักหน่อยหนึ่งเป็นการเปิดหัวเรื่องเดินดื้อเดินเข้าไปเลยบอกชอบค่ะขอเบอร์หน่อยได้ไหมคะแน่นอนนะครับมันไม่ได้ดูผู้ชายไม่ได้คิดกับคุณว่าง่ายอะไรแบบนั้นแต่เขาอาจจะตกกระจายเพราะว่ามันเหมือนกับว่าอยู่ดีมันปึ้งออกมาเลยนะครับดังนั้นวิธีการเข้ามันต้องเริ่มเนียนก่อนเช่นสมมุติว่าคุณอยู่ใน ร้านลองเสื้อผ้านะครับคุณอาจจะใช้มุกเช่นเดินไปถามว่าขอโทษนะคะเสื้อที่คุณอยู่ไซส์อะไรว่าจะซื้อไปฝากน้องชาย conversation หรือการเปิดเริ่มเรื่องเริ่มคุยกันเรียบร้อยแล้วแล้วหลังจากนั้นนะครับจะสามารถพูดคุยกันต่อได้อันนี้แหละครับเขาเรียกว่าวิธี flirt นะครับการรุกไม่ใช่การลุยเข้าไปกระชากมือผู้ชายมาเอาเบอร์มาเอาไลน์มาเมียยังอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะอันนั้นมันเรียกว่ามันโหดร้ายเกินไปมันต้องมีวิธีเข้าแบบเนียนๆนะครับถามว่าผู้ชายรู้ไหมเขาก็รู้เวลามีคนมาชอบเรามีคนมาอยากคุยกับเรามีคนมามองท่าทางมองแล้วปลื้มปริ่มเรา อันนี้มัน boost ego ของผู้ชายขึ้นมานะ แล้วมันทำให้เขารู้สึกดีขึ้นมาด้วย แน่นอนมีคนมาชอบเราใครๆก็ชอบนะครับ เพียงแต่ว่ามันต้องเข้าให้ถูกวิธี ดังนั้นผู้หญิงหน้าที่ของผู้หญิงถ้าอยากได้ผู้ชายดีๆ คุณสามารถ flirt ก่อนได้เลยนะครับ แต่ต้อง flirt ให้เป็นและถูกวิธี ดังนั้นถ้าอยากรู้เรื่องอะไรแบบนี้จริงๆแล้วใน Club Gig ของเราก็มี Flirting Bible หรือคัมภีร์เสน่ห์ที่สามารถจะทำให้คุณ เดินเข้าไปหาผู้ชายแล้วก็สามารถทำให้คุณมีเสน่ห์ขึ้นมาจากแววตาท่าทางหรือ body language ได้ทั้งหมดนะครับ แต่สำหรับคำถามถ้าคุณถามมาว่ารุกก่อนผู้ชายคิดยังไง ผู้ชายไม่ได้รู้สึกแย่อะไรคุณเลย รู้สึกโอเคและดีด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าคุณมาถูกวิธี แต่เขาจะหาว่าคุณง่ายก็ต่อเมื่อคุณไปนอนกับเขาเร็วเกินไป หรือว่าคุยกับเขาแค่วันสองวันแล้วก็เริ่มไปจิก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 เขานะครับ เริ่มอยู่ไหนทำอะไรเมื่อไหร่จะมาเป็นแฟนคิดกับฉันยังไง อันนี้แหละครับง่าย แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำอะไรแบบนี้เลี้ยง passion ของเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ boost ego ของเขาเป็นและประกันเขาติดคุณแทบเท้าไม่ไปไหนครับ สนใจคอร์ส Flirting Bible สามารถทักเข้ามาทาง Inbox หรือว่า Line at Club Gig และทุกช่องทางของ Club Gig ทักเข้ามาได้เลยครับ